นะครับ ซึ่งทราบทีหลังว่าเป็นการปิดจ็อบเล่มที่ส่ง UN แล้วได้รับรางวัลวันดินโลกมานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนเล็กๆนะครับ เติมเต็มนโยบายของกระทรวงมหาดไทย อันนี้ปี 66 นะครับ ปี 67 นะครับ เราก็ดำเนินการน้อมนำโดยปีโอกาสพระราชพิธีมหามงคลนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็ขับเคลื่อนในส่วนของต่อนะครับ ปี 65 66 เรื่องน้ำแล้วเรื่องดินแล้วนะครับ เราก็มาดำเนินการ 6 รัก 6 รอบ 72 พรรษาเฉลิมพระเกียรตินะครับ โดยใช้กิมมิคเป็น 6 รัก 6 รอบ เป็น 6 กิจกรรมนะครับ ก็คือรักดิน รักดินก็ต่อยอดในส่วนของการบำรุงดินเพิ่มเกษตรกรสร้างมูลค่าต่างๆ ลดการใช้สารเคมีปลูกผักอะไรต่างๆนะครับ อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินตรงนี้นะครับ อันที่2ก็คือรักน้ำนะครับ เราก็ต่อยอดในการทำฝายอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ ปัจจุบันมี 1,600 กว่าฝายนะครับ แล้วก็โดยไม่ได้ใช้งบประมาณนะครับ โดยใช้แรงงานของพี่น้องเครือข่าย 7 ภาคีเครือข่ายนำโดยพระสงฆ์องค์พระเจ้า แล้วก็ตอนหลังท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ได้กรุณาประสานปูนมาให้อีก 1,000 ลูกนะครับ เราก็ไปดำเนินการสร้างซ่อมสร้างฝาย ซึ่งจะเห็นผลชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเรียนในโอกาสต่อข้างหลังนะครับ ต่อไปก็รักป่าที่เห็นกิจกรรมนี่คือการบวชป่านำโดยพระสงฆ์นะครับ เพราะการปลูกป่านี้ต้องปลูกในช่วงสิงหา แต่ว่าในระยะก่อนนั้นเราก็มีการบวชป่าสร้างจิตสำนึกให้ทุกช่วงวัยนะครับ ให้รู้ถึงคุณค่าของป่า แล้วปีนี้เรามีแนวทางปลูกป่าในใจคนนะครับ โดยการปลูกป่าปีที่แล้วเนี่ย 200,000 ต้น ปีนี้เราปลูกมากกว่า 60,000 ต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือรักป่า รักชีวีนะครับ ก็คือความมั่นคงทางอาหารนะครับ อันนี้ส่งเสริมการปลูกผัก บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับ ครั้งนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ท่านจะเห็นตัวนะครับ อันนี้เราสุ่มตัวอย่างมา 35 จากครัวเรือนนะครับ 2,000 กว่าครัวเรือน เรามีทั้งหมด 14,000 นะครับ ท่านจะเห็นว่าปี 65 66 67 นะครับ กราฟขึ้นตลอดนี่คือรายได้ นะครับ ที่เราให้ทางพัฒนาการต่างๆ เพราะเราทั้ง6รักในเรามีคลัสเตอร์ที่เป็นหัวหน้าคลัสเตอร์หมดเลยนะครับ รักดินก็ให้เกษตร รักน้ำก็ที่ทำการปกครองเองนะครับ รักป่าก็เขตห้ามล่าอุทยานดอยหลวงเราบูรณาการทุกภาคีเครือข่าย แล้วรักชีวีจะเป็นพัฒนาการกับทางสาธารณสุขนะครับดำเนินการอย่างที่ท่านเห็นตัว ผลชัดเจนนะครับ มีแล้วก็ เกษตรกรที่มีผลการตรวจสารเคมีเลือดที่เป็นปกติก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 65 ที่เราทำนะครับ ปัจจุบันก็เหลือแค่ 8 จาก 55 นะครับ อันนี้ เป็นผลทางวิชาการที่ทางเกษตรเราร่วมกันนะครับ แล้ว รักอีกอันหนึ่งก็คือรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ปริมาณขยะเราทำขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับ ตอนนี้ขยะลดลงกว่า 55% ครับ อัน นี้เราก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารขยะเนี่ยเมื่อก่อนนะครับจะดำเนินการ ในพื้นที่เนี่ยประมาณ2ล้านเดี๋ยวนี้เหลือประมาณล้านแล้วธนาคารขยะเนี่ยเป้าหมายเรามีอบต7แห่งมีเอา7แห่งแต่ปีนี้เราดำเนินการปี 66/67 เนี่ยนะครับทั้ง38นะครับก็เกินเป้าหมายไปเป็น350และจะดำเนินการให้ครบทุกหมู่บ้านในปี68นะครับแล้วก็ส่งผลดีที่เราทำเสมียนอะไรต่างๆเกิดฮอตสปอตน้อยที่สุดในจังหวัดพะเยานะครับซึ่งภาคเหนือทุกท่านทราบอยู่แล้วว่ามีปัญหาในเรื่องของหมอกควันนะครับอันนี้แล้วก็รักสุดท้ายนะครับรักแม่ใจอันนี้หลอมรวมคนแม่ใจคือรู้รักสามัคคีสร้าง passion เหมือนที่ท่านปลัดกระทรวงพูดเสมอนะครับแล้วกรมการปกครองแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับเราก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมรับประโยชน์นะครับก็มีกิจกรรมอาสาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทุกหมู่บ้านเราเข้มแข็งยั่งยืนนะครับเราทำมาตั้งแต่ ปี 66 นะครับ 66 เนี่ยกรม มีนโยบายให้1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนนะครับแต่แม่ใจเรามีทั้ง66หมู่บ้านเราทำตั้งแต่ปี 66 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแม่ใจเราดำเนินการทั้ง5มิตินะครับตั้งแต่ปี 66 แล้วปี 67 มาเพิ่มในเรื่องของน้ำเราก็ทั้ง8ด้านเราก็ดำเนินการครบถ้วนนะครับอันนี้คือ6รัก6รอบนะครับก็ต่อไปผมขออนุญาตนำเสนอตามตัวชี้วัดของการประกวดอำเภอสวยงามเลยนะครับในการ ที่จะดำเนินการผลการดำเนินการขับเคลื่อนนะครับก็ตัวชี้วัดที่1นะครับขออนุญาตไปสู่การขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงมหาดไทยนะครับการส่งเสริมการใช้บริการภาครัฐหรือไทยดีอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับตอนนี้สถิติแม่ใจนะครับเป็นอันดับ1 42% นะครับของ จังหวัดพะเยานะครับช่วยให้จังหวัดพะเยานะครับได้อยู่ลำดับต้นๆของประเทศนะครับในการขับเคลื่อนไทยดีนะครับแล้วก็เราจะไม่หยุดนิ่งนะครับเราจะเพิ่มขึ้นในแต่ละทุกเดือนเพราะเป็นนโยบายของท่านปลัดจังหวัดนะครับว่าจะต้องไทยดีเพิ่มขึ้นทุกเดือนเราก็จะดำเนินการขับเคลื่อนต่อไปอันที่2นะครับเป็นส่วนของ โครงการ หมู่บ้านอันนี้แก้หนี้นอกระบบนะครับแก้หนี้นอกระบบเนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับไปหมู่บ้านยั่งยืนก่อนนะครับ นี่นะครับหมู่บ้านยั่งยืนอย่างที่ผมนำเรียนไปตั้งแต่ปี 66 เราทำครบถ้วนแล้วปี 67 มาทำในเรื่องของด้านน้ำนะครับเพิ่มเติมนะครับก็ ในเราทำในทุกมิติตามมาตรฐานนะครับครบถ้วนทั้งที่อยู่อาศัยนะครับในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารความสามัคคีความร่วมไม้ร่วมมือซุ้มนะครับซุ้มหมู่บ้านคุ้มเรามีตั้งแต่ปี 66 ทุกคุ้มนะครับเรามีการแต่งตั้ง คุ้มทุกคุ้มทั้ง 66 คุ้ม 66 หมู่บ้านเรียบร้อยตั้งแต่ปี 66 นะครับอันนี้มีการดำเนินการแต่งตั้งใครเป็นหัวหน้าคุ้มเป็นสมาชิกมีหน้าที่อะไรนะครับมีการประชุมอยู่ตลอดนะครับในเรื่องของคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ในเรื่องของความสามัคคีเราก็มีการ จัดตั้งชลบนะครับครบทุกหมู่บ้าน 997 นาย น่าจะเป็นอำเภอเดียวที่มีชุดนะครับได้ชุดจากอธิบดีกรมการปกครองท่านก่อนนะครับก่อนท่านแมนรัตน์นะครับแล้วก็มีทางมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าสนับสนุนให้อีกครบ997 แล้วอบรมครบถ้วนหมดนะครับเราได้งบจากกรมการปกครองด้วยแล้วก็เราไปของบจากปปส.ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าก็สนับสนุนด้วยเราจึงมีชลบครบทุกหมู่บ้าน 997 นายและมีการอบรมตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับเรามีชุดครบหมดในเรื่องของการปฏิบัติหลักศาสนาประเพณีนะครับก็อย่างที่จะมีในอำเภอพบประชาชนแล้วก็กิจกรรมรักแม่ใจที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้รวมทุกอย่างไว้ตรงนั้นหมดเลยนะครับในเรื่องของความสามัคคีแล้วก็ด้านที่ 7 ก็คือความมั่นคงปลอดภัยก็อย่างนำเรียนนะครับในส่วนของชลบต่างๆเรามีการ เฝ้าระวังนะครับร่วมกับทางตำรวจนะครับ แล้วก็ในส่วนของการมีน้ำสะอาดนะครับก็ดำเนินการทำฝายชะลอน้ำอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้ว 1,667 ฝายเราสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ก่อนไหลลงสู่ แม่น้ำใหญ่นะครับประมาณ 100,000 ล้านลูกบาศก์นะครับอันนี้แล้วก็บ้านเรามีบ้านชนเผ่าอยู่3หมู่บ้านนะครับปางปูเลาะผาแดงผาเมี่ยงซึ่งในเรื่องของสาธารณูปโภคเนี่ยมีความเป็นห่วงมากเราก็คิดทีมงานว่าเราจะช่วย3หมู่บ้านนี้ได้อย่างไรเราก็ได้ของบจากจังหวัดด้วยความกรุณาของท่านผู้ว่าและท่านปลัดจังหวัดนะครับก็สนับสนุนงบรองนายกมาเป็นประปาภูเขาแล้วท่านปลัดกระทรวงและอาจารย์โก้อาจารย์หมาก็มาช่วยสนับสนุนดึงเครือข่ายต่างๆมาช่วยแล้วอบจ.แล้วก็มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับก็มาขับเคลื่อนในเรื่องของให้ครบทุกด้านทั้ง3หมู่บ้านนะครับตอนนี้ไฟฟ้าบ้านผาแดงผาเมี่ยง50 กว่าปีไม่มีนะครับตอนนี้ กำลังดำเนินการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่คาดว่า 30 มิถุนายนนี้จะเสร็จสิ้นนะครับอันนี้คือการร่วมกันของ7ภาคีเครือข่าย มีปัญหาข้อกฎหมายไม่มีงบประมาณนะครับทางประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ทำผ้าป่านะครับ 1.5 ล้านนะครับเพื่อทำศูนย์เรียนรู้ให้กับ อุทยานดอยหลวงไม่งั้นข้อกฎหมายตรงนี้จะไม่ผ่านนะครับเพราะว่า ในพื้นที่เป็นพื้นที่อุทยานไม่สามารถขอไฟฟ้าได้ต้องสร้างศูนย์เรียนรู้แล้วให้อุทยานดอยหลวงดำเนินการขอนะครับเป็นตามระเบียบถึงจะได้นะครับอันนี้เราก็เป็นการบูรณาการร่วมกันในทุกภาคีเครือข่ายนะครับในส่วนของตัวชี้วัดการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าอำเภอแม่ใจเรายั่งยืนนะครับในของหนี้นอกระบบมีไม่มากนะครับมีแค่47รายเราก็แก้ไขปัญหา 100% นะครับโดยท่านผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดท่านรองก็มาเรื่องของจัดตลาดนัดแก้หนี้ที่ว่าการอำเภอนะครับแต่เราก็ดำเนินการครบ 100% ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนตัวชี้วัดต่อไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับทางอำเภอก็ดำเนินการตามนโยบายของกรมการปกครองทั้ง8ขั้นตอนนะครับที่รีเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็มีการสร้างประชาสัมพันธ์การป้องกันมาตรการฟื้นฟูนะ ครับอย่างที่ท่านเห็นในภาพนะครับการป้องกันเราก็จะมีการอย่างฮอตทิชชูนะครับนโยบายของท่านมท.1นะครับในการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้านะครับเราก็ร่วมกับ 18+1 นะครับในการภาคีเครือข่ายไปตรวจนะครับ ช่วงแรกก็มีอยู่5รายนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มตรวจก็ไม่มีนะครับอันนี้เป็นการดำเนินการตามการป้องกันนะครับในส่วนของต่อไปนะครับในชุมชนหมู่บ้านนะครับอันนี้ฟื้นฟูตอนปีที่แล้วนะครับเรามีการอบรมไปจำนวน100รายแต่เราก็ไม่ทิ้งผู้อบรมนะครับหลังจากอบรมแล้วเราก็ไปติดตามส่งเสริมอาชีพให้อปท.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปส่งเสริมนะครับเลี้ยงไก่ไข่แล้วกลับไปดูนะครับเพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงด้วยโดยฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ชลบกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับอันนี้ในส่วนของ การขับเคลื่อนกองทุนแม่นะครับก็เราดำเนินการตามนโยบายนะครับครบ 100% นะครับมีหมู่บ้านกองทุน 26 หมู่บ้านและหมู่บ้านป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด 40 หมู่บ้านนะครับเรามีเงินกองทุนพระราชทานครบถ้วน 100% นะครับ แล้วก็โครงการ To be number one นะครับเราก็มีการขับเคลื่อนเชื่อมโยงตลอดเพราะเป็นนโยบายสำคัญของท่านปลัดกรกฎเลยนะครับที่ว่าจะต้องให้ทุกอำเภอโดยเฉพาะอำเภอของเรานะครับทั้ง 66 หมู่บ้าน 18+1 เราจดเป็นชมรม To be number one ครบถ้วนแล้วมีการดำเนินขับเคลื่อนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นการเชิงป้องกันอีกอันนึงคือด้านการปราบปรามนะครับเราเป็นเขตรอยต่อนะครับอำเภอพานนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวสันเขาบางปูเลาะผาแดงที่ติดกับบ้าน อำเภอวังเหนือนะครับอาจจะมีปัญหายาเสพติดเราก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็สถานที่ที่ เสี่ยงต่างๆเราก็มีการตรวจตราอยู่ตลอดนะครับมีการรายงานของเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดนะครับในส่วนของการบำบัดอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เรามีจำนวน4รายนะครับก็เข้าระบบ CBT ส่วนโรงพยาบาลของแม่ใจที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่โรงที่ว่าการเนี่ยนะครับได้รับคัดเลือกจากสาธารณสุขอำเภอเป็นสถานในการบำบัดในของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็อำนวยความสะดวกช่วยกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เป็นนโยบายของท่านปลัดนะครับที่เราเอาผู้ติดนะครับจำนวน6รายที่ผ่านมาไปอบรมที่กองร้อยนะครับ แล้วก็การแก้ไขอย่างผมนำเรียนนะครับในเรื่องของส่วนที่กำลังต่างๆไปตรวจกลุ่มเสี่ยงจัดเสี่ยงนะครับเราจะเห็นสถิตินะครับ ผู้เสพนะครับหรือยาเสพติดลดน้อยลงในแต่ละปีนะครับก็เป็นเชิงสถิตินะครับทั้ง 66 หมู่บ้านนะครับก็ขออนุญาตเข้าไปสู่ตัวชี้วัดที่2นะครับในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็อย่างที่นำเรียนท่านแล้วพาท่านผู้ตรวจกับคณะดูนะครับเราได้ GEC ตั้งแต่ปี 65 นะครับที่ในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอและศูนย์ดำรงธรรมเป็น1ใน6อำเภอที่ได้2อย่างนะครับตั้งแต่ปี 65 67 ก็เป็นที่ทำการปกครองนะครับแล้วก็ดำเนินการตามมาตรฐาน GEC เป็นมาตรฐาน นะครับในส่วนต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของการ มาตรฐาน GDC ก็จะมีเรื่องของการสะดวกการบริการประทับใจ แล้วก็ภูมิทัศน์ต่างๆ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เราดำเนินการตามมาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถึงแม้จะได้มาตรฐานไปตั้งแต่ปี 65-66 นะครับ ปี 67 เราก็ไม่ได้ลดมาตรฐานนะครับ เรายังดำเนินการ แต่ว่าเราก็พยายามจะมีนวัตกรรมที่ทางท่านผู้ตรวจและคณะกรรมการได้ให้คำแนะนำนะครับ แต่ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเรา ยังไม่มีปัญหามากมายนะครับ เราก็สามารถดำเนินการได้อย่างที่ผมนำเรียนบางส่วนอำเภอเมืองของแม่ปืมนะครับ บางส่วนของอำเภอพานก็มาใช้บริการของเราเฉลี่ยต่อวันต่อคนนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50 รายนะครับ ส่วนของตัวชี้วัดที่3นะครับ เป็นเรื่องของการสนับสนุนนโยบายของแม่บ้านมหาดไทยนะครับ การมีส่วนร่วมต่างๆ ก็ในเรื่องของสมาชิกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ตามนโยบายเราก็ครบ 100% นะครับพ่อหลวงแม่หลวงเป็นสมาชิกหมดนะครับ แล้วก็ทำงานไปควบคู่กับสมาชิกกิ่งกาชาดนะครับ เพราะว่าทำไปในบริบทเดียวกันนะครับ แล้วก็เราก็ส่งเสริมสุขภาพอนามัย ซึ่งเป็นนโยบายของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนะครับ เน้นเรื่องของสร้างสุขภาพนะครับ เราก็ดำเนินการนะครับ ในส่วนของสมาชิก แล้วก็ในส่วนของพัฒนาศักยภาพเครือข่ายนะครับ แล้วก็สนับสนุนงานของผู้ว่าราชการจังหวัด โดยเฉพาะส่งเสริมการศึกษานะครับ อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่าเรา ทำงานไปภาคีเครือข่ายภาควิชาการไปร่วมกัน 18+1 18 ก็คือโรงเรียนประถมและโรงเรียนขยายโอกาส อีกอันหนึ่งก็คือโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่งานใหญ่ เพราะว่ามีสภาพกำลังทุกอย่างแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็มีการดำเนินการนะครับทำฝายอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลูกป่าในใจคนนะครับ ก็มีความมั่นคงทางอาหารต่างๆ ผู้ป่วยติดเตียง เราทำงานควบคู่ไปกับกิ่งกาชาดนะครับ อย่างผู้พิการเรามีศูนย์พิการอยู่ที่ ตำบลแม่สุกนะครับ สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา เราก็ไปขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ ผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบาง เรามีสถิติในการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันและทางคณะสงฆ์ด้วย ส่วนของความมั่นคงทางอาหารนะครับ ก็บ้านนี้มีรักความมั่นคงอาหารที่เราทำต่อเนื่องอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็หมู่บ้านรักษาศีล5ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือ ทุกวัดทั้งหมด 31 วัดนะครับ แม่ใจสร้างสุขทุกวัดประชารัฐยั่งยืนนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งอำเภอที่ลำดับต้นๆนะครับ ที่เราร่วมกับคณะสงฆ์5สนะครับ สะดวกสะอาด แล้วก็เรื่องทำวินัยต่างๆ เราดำเนินการขับเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงการขยายผลในพื้นที่นะครับ โครงการจิตอาสารักโลกรักน้ำ ของที่ว่าการอำเภอที่เดี๋ยวหลังจากประชุมแล้วจะขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับ กับคณะไปตรวจเยี่ยมดูว่าเราเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างไรบ้างนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นดำเนินการตามตัวชี้วัดการสนับสนุนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการขับเคลื่อนต่างๆนะครับ ฝายปัจจุบัน 1,667 ฝาย อันนี้ได้ผลเห็นเชิงประจักษ์นะครับ วันก่อนท่านผู้ว่านะครับ ได้กับท่านรองผู้ว่าก็ท่านปลัดจังหวัดได้มาตรวจดูพื้นที่ฝาย ซึ่งมีการพูดถึงเห็นท่านผู้ว่าบอกว่าไปประชุมที่กรุงเทพนะครับ เห็นบอกว่าแม่ใจน้ำไม่ท่วมเพราะมีฝายท่านก็เลยมาดูนะครับ แล้วก็ ดูทั้งหมดที่ว่าฝายสามารถชะลอน้ำได้ แล้วก็วันที่ 27 นะครับ มีฝนตกหนัก ช่วงก่อนที่ หลายจังหวัดภาคเหนือตำบลโดนนะครับอำเภอแม่ใจเรายังไม่มีน้ำท่วมนะครับ แต่หลังจากวันที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะเป็นการพิสูจน์ว่าฝายอยู่ได้หรือไม่นะครับ ก็ฝนตกอย่างหนักก็เราคำนวณแล้วเกิดจากฝายทั้งหมด 1,667 เนี่ยมันอิ่มน้ำแล้วอ่างเก็บน้ำที่เราได้ทำไว้มันล้นนะครับ ก็เลยมีการน้ำหลากมาจากดอยปางเคราะห์นะครับ เวลาประมาณ 11 โมงนะครับ เราก็มีการแจ้งเตือนภัย แล้วก็ดำเนินการบริหารจัดการน้ำภายใน 3-4 ชั่วโมงน้ำก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติเป็นน้ำท่วมตามลำห้วยลำเหมืองมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นผลดีในการขับเคลื่อนที่เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าก็ได้มาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ แล้วก็ที่ประชุมก็ได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำไปศึกษาแล้วก็ถอดบทเรียนว่าจะเอาไปใช้ตามภูมิสังคมในแต่ละพื้นที่ได้อย่างไรนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่เห็นรูปธรรมก็คือโครงการ1 ใน 10 ของประเทศนะครับ ของสวยน้ำใสคนไทยมีความสุขนะครับ เราพัฒนา แก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำหลากตรงที่แม่สุกนะครับ